น้องคำถามยอดฮิตของเมืองสกลคือสกลกินหมาบ่แม่นจ้าขิมก็เป็นหนึ่งเน้อนั้นแต่ขิมน่ะกินแต่หมาน้อย ผู้เลอที่มีอคติกับเรื่องนี้ฟังให้จบเด้อขิมมีเฉลยท้ายคลิปมื้อนี้ขิมกะสิมาเอ็ดก้อยหมาน้อยจ้า ขั้นตอนแรกขิมกะสิป่นปลาก่อนเด้อพี่น้องปลาที่ขิมป่นนี่ขิมไซปลาทูต้มเสิร์น้ำปลาแดะแล้วก็มาคิดแล้วก็มาใบกลางอ้อแล้วก็ตำเฮอและพอและแล้วขิมกะสิเสิร์ผงโนเสิร์มาคิด แล้วก็น้ำปลาแดะที่ต้มสุกแล้ว ต่อมาขิมกะสิมาคั้นหมาน้อยจ้าน้องเบอร์ที่ขิมจับอยู่ก็คือเบอร์หมาน้อย คั้นเซอร์เบอร์ยานาง ขั้นตอนนี้เฮือนผู้เริ่มมีถุงแง่งหรือถุงสังฆทานก็เอามาเซอร์ได้จะไม่ได้เสียเวลากองย่องเสร็จแล้วก็ฟ้าวตักป่นปลาลงไป แล้วก็เสิร์ฟมะขีดเสิร์ฟข้าวโพดเสิร์ฟผงโน แล้วก็เสิร์ฟปลาแดะลงไป ต่อมาก็เสิร์ฟสารพัดสมุนไพรลงไป ผู้เลยอยากกินพี่เลอก็เอาเสิร์ฟได้เด้อแล้วก็ฟ้าวคาโลนคาโลนขิมซิมเบิ่งแล้วมันจางขิมก็เลยเติมน้ำปลาเสิร์ฟจ้า เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟถ้วยปะทิมไว้ประมาณสิบนาทีหมาน้อยจังเป็นโตจ้า เป็นอันเสร็จสิ้นจ้าลาบหมาน้อย มาเด้อพี่น้องมากินน้ำเดียว ส่วนน้อยจ้าของคนสกลที่กินหมาเฮาห้องขิมก็เป็นคนสกลที่ไม่กินหมา